ผู้การมีอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวชวนคุยช่วงท้ายนิดเดียวคุณวิโรจน์ชวนคิดต่อบางธุรกิจเข้ามาเงินเยอะๆไม่หวังกำไร
ครับ
ฟอกเงินหรือเปล่า
อันนี้มีความเป็นได้สูงแน่นอนครับเพราะว่าการที่หอบเงินหรือหอบเม็ดเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยมาลงทุนเพื่อให้เกิดธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งโดยการใช้ประเทศอีกประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศนั้นเป็นประเทศทางผ่านหรือประเทศที่มีธุรกรรมที่สามารถจะล้างเม็ดเงินนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมและเรื่องการค้าย่อยๆทั่วๆไปเช่นซื้อสินทรัพย์หรือเป็นเอาสินค้ามาจากต่างประเทศมาแล้วก็ปล่อยขายเป็นเงินสดดูดเอาเงินออกไปหรือแม้กระทั่งเงินที่ซื้อขายกันบนตลาดออนไลน์ซึ่งบางทีอันนี้ไม่เข้าประเทศเลยนะมันมีสินค้าโพสต์ขึ้นมาแล้วก็มีเงิน transfer ออกไปมันก็ดูดเงินออกไปจากทั้งระบบเนี่ยเศรษฐกิจไทยเป็นแบบนี้ ปัจจุบันเป็นแบบนี้เงินถูกดูดออกไปเลยมันถูก change จากเงินไทยเนี่ยไปเป็นเงินต่างด้าวทุกประเทศเลยหายซึมลึกไปเรื่อยซึมลึกไปเรื่อยนี่คือระบบที่มันดูดซับของเงินเศรษฐกิจไทยอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการที่เป็นทุนเทาเนี่ยมักจะเอามาใช้แล้วก็ตั้งเป็นรูปร่างของกฎหมายไทยที่คุ้มครองให้เอาพูดง่ายๆที่ลงทุนน่าลงทุนตอนนี้ก็เรื่อง BOI กฎหมาย BOI นะจะได้สิทธิ์เรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ลงทุน สิทธิในการอยู่อาศัยสิทธิในการ เสียภาษีน้อย
ภาษี
สิทธิในการครอบครองทรัพย์สิน
ครับ
ซึ่งการครอบครองทรัพย์สินเนี่ยมันสามารถกลับไปเมื่อจะกลับประเทศได้อีกนะ
อ๋อมันมาใช้ที่นี่เป็นที่ฟอกไอ้ที่เข้ามาตอนได้เงินมาเป็นเงินผิดกฎหมายพอมาผ่านการลงทุนในประเทศไทย
ครับ ครับสัก 10 ปีเนี่ยรับรองกลับไปก็มีทรัพย์สินกลับไปเต็มที่ได้
กลายเป็นเงินถูกกฎหมายแล้ว
ได้ครับ
เอากลับไปที่ประเทศต้นทางอาจารย์มีข้อสังเกตยังไงฮะ
ครับ ก็เป็นไปได้ครับว่าถ้าเป็น เงินสีเทาก็ผ่านไปทางบริษัทเหล่านี้แล้วก็ไปรับงานของราชการมันก็เป็นเงินสีขาวก็เป็นการฟอกง่ายๆผมกำลังคิด
พอเขาไปลงทุนเสร็จปุ๊บได้เงินกลับมาจากราชการ
ใช่ก็เป็นเงินสีขาว
ถูกกฎหมายแล้ว
ถูกต้องครับผมกำลังคิดว่าในฐานะปลายรายการแล้วนะครับมันมีหน่วยงานเนี่ยหลายหน่วยงานที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับแต่เป็นเบรกซะก่อนเช่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ตรวจสอบมาตรฐานคุณจะต้อง take action อย่างมากเลยนะครับหน่วยงานที่อนุญาตให้มีการตั้งโรงงานเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร นะครับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสินค้าที่เข้ามาเนี่ยนะจะปกป้องและดูแลเรื่องมาตรฐานยังไงเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับหน่วยงานที่อนุญาตให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเกิดแบบนี้คนตายเนี่ย
ควรให้อีกไหม
ระงับไหม ยกเลิกทันทีไหมในขณะที่ผู้ประกอบการที่เป็น SME ไทยโอ้โหเขาบอกว่าจะได้สิทธิพิเศษด้านการลงทุนนะจะต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะมากมายเลยจะต้องตั้งจ้างเด็กคนนั้นจะต้องทำแบบนี้แบบนี้จนสุดท้ายเนี่ยสิทธิประโยชน์ตรงนั้นเนี่ย SME ไทยไม่ได้แล้วครับ ยกเลิกไปโดยปริยายแต่เราไปเวลคัมและให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนกับต่างประเทศเยอะแยะมากมายอันนี้ต้องกลับมาคิดแล้วนะครับ
อ่ะ
ผมจะทิ้งท้ายคุณจอร์จแบบนี้ว่าถ้าเดินไปแบบนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยจะไม่มีธุรกิจไทยเหลืออยู่นะครับ
นี่ยังไม่นับเรื่องทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนะอาจารย์นะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวคุยกันนะเรื่องนี้เป็นมหากาพย์ยาวแน่นอนคือย้ำว่าที่เราคุยกันเนี่ยวันนี้อาจจะเน้นหนักเรื่องอุตสาหกรรมการก่อสร้างอุตสาหกรรมเหล็กนะแต่จริงๆที่มันเข้ามาเนี่ยโอ้โหมัน กินซึมลึกแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยด้วยซ้ำแต่ละอุตสาหกรรมมันก็จะมีปัญหาของมันแต่ว่าไอ้พฤติกรรมนอมินีกินรวบขายของในกลุ่มของตัวเองกันเองเนี่ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะรู้เห็นเป็นใจหรือหลับตาข้างเดียวมันซึมลึกไปแทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาพูดคุย